ว้าวมากันเป็นแพ็คคู่
อ่า วันคันนี้มาเป็นแพ็คคู่จ้าดูพลาสติกสิจ้า
ธรรมดาซะที่ไหน โอ้ย
สะท้อนแสงวุบวับ คันนี้ดียังไงอ่ะ
อืม
แปะมันสามารถโยกได้
ไหนโยกตักดินให้ดูหน่อยสิอ๋อ
ไหนไหนไหนอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ๋อ
อ๋อ มันมีที่โยก อ๋อแล้วมัน
เด็กๆปลื้มเลย
มันหมุนได้ไหม มันหมุนได้ไหม
หมุนได้
หมุนได้ด้วยแล้วล้อเป็นยางอีกต่างหาก
ไอ้ยะ เป็นตีนตะขาบที่เป็นยาง
ใช่ว้าวเข็นได้
อยู่ใกล้ๆ
อืม
อ๋อ
แล้วคันนี้อะ
ดีน่าเล่น รถดำอ่ะ
สาสามารถยกลง
นี่
เท
ได้
อ๋อ แค่กดตรงนี้มันก็ยกขึ้นแล้วใช่ไหม
ได้ใช่ไหม ไหนเปิดท้ายได้ไหม
เปิดได้
เปิด เปิดท้ายได้ว้า
ไอ เอาหินดินทรายใส่เข้าไปได้เล
ใส่ได้ก็คือเล่นแบบว่าไปตักทรายตามจินตนาการเลยนะ
ย อืม งานนี้มาเซ็ตคู่แล้วราคาแบบ
อืม นี่แล้วถ้ากดตรงนี้
อื้อหือ
มีเสียงด้วยอ่ะ
โอ้โห full option มาก
อืม
ๆ
สตาร์ทเครื่องรอไว้ก่อนนะนี่
ก็คุณแม่คนไหนอ่ะ ที่ชอบแบบความคุ้มค่าเนอะ ต้องเซตนี้แหละ ราคาก็ดีแล้วก็ได้ทั้งสองคันงานคุณภาพนะจ๊ะ